โอมชานติ
Om Shanti. Today is twelfth March twenty twenty-three,
วันนี้ วันที่สิบสอง เดือนมีนาคมปีสองพัน ยี่สิบสาม
and we shall listen to the
เราจะมาฟังคำพูด
Avyakta versions of Avyakta BapDada.
อแวกของอแวกบับดาดา
These Avyakta versions were spoken by Avyakta BapDada
ซึ่ง อแวกบับดาดาได้พูดในวันที่ สิบแปดเดือนมกราคมปี
on eighteenth January
หนึ่งเก้าเก้าสี่
nineteen ninety-four.
หัวข้อของเมอ รีในวันนี้ก็คือพรแรกของชีวิตบรามินก็
The title for today's Murli is The First Blessing of Brahmin Life
คือพลังแห่ง ความรัก
is the Power of Love.
วันนี้การจดจำที่เต็มไปด้วยความรักของลูกๆทั้งหลายในทุกๆที่ได้ไปถึง
Today, the loving remembrances of all the children everywhere
บับดาดาผู้ทรงอำนาจเหมือนกับมหาสมุทรแห่งความรัก
reached Almighty BapDada like an ocean of love.
ดีลาราม ผู้ให้ความสบายแก่หัวใจนั้น
All the children were remembering BapDada
ถูกหลอมไว้ในหัวใจของลูกแต่ละ คนและลูกทุกๆคน
with great love. So it was like an ocean.
และความรักของลูกๆทั้งหลายนั้นก็ถูก
Dilaram,
หลอมอยู่ใน
that is the comforter of hearts,
หัวใจของผู้ให้ความสบายแก่
is merged in the heart of each and every child.
หัวใจ ความรักของลูกๆทั้งหลายถูกหลอมไว้ในหัวใจของ
And all of the loving children are merged in the heart of the comforter of hearts.
ผู้ให้ความ สบายแก่หัวใจ ความรักนั้นเป็นพลังที่ยิ่ง ใหญ่
All of the loving children
อย่างมากๆ
merged in the heart of the comforter of hearts.
บาบานั้น ได้พูดถึงความรัก นะคะ
Love is a very great power.
ใน แต่ละอัน ในแต่ละหัวข้อ ข้อที่หนึ่ง
How this power works,
พลังแห่งความรักทำให้งาน ยากง่ายดาย
what are the miraculous
ที่ไหนมีความรักไม่มีงานยาก
experiences of the power of love?
งานยาก นั้นก็จะ
Baba has mentioned one by one.
มาเป็นรูปแบบของความสนุก มันรู้สึกเหมือนกับเป็นเกม
First, the power of love makes
ข้อที่ สองพลังแห่งความรักจะทำให้ลูกลืม
hard work easy.
ร่างกาย
Where there is love,
และโลกทาง ล่างได้ในวินาที
there is no hard work.
ลูก สามารถลืมอะไรก็ตามที่ลูกต้องการและหลอม
Hard work becomes a form of entertainment.
อยู่ในนั้น
It feels like a game.
ซึ่งลูกต้องการที่จะจดจำ ข้อที่สามพลังแห่ง
Second,
ความรักจะทำให้ลูกนั้น
the power of love makes you forget bodies
อุทิศตนได้อย่างง่ายดาย
and the bodily world in a second.
ข้อที่สี่ พลังแห่งความรักจะทำให้ลูกนั้นทัดเทียมอยู่กับพ่อ
You can forget whatever you want
ข้อที่ห้าความรักจะให้ประสบการณ์ของการเป็น
and merge in that
เพื่อนของพระเจ้า
which you want to remember.
ในทุกๆชั่ว
Third,
ขณะได้ตลอดเวลา
the power of love
ข้อที่หก
easily makes you surrender.
ความรักนั้นจะทำให้ลูกมีประสบการณ์ล่มฉัตรแห่งการปกป้อง
Fourth, the power of love
ป้องคุ้มครอง มือคอน
makes you equal to the Father.
ของพ่ออยู่เหนือลูกตลอดเวลา
Fifth,
ข้อที่เจ็ดความรักนั้นจะทำ
love
สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้อย่างง่ายดาย
constantly gives you the experience of God's company
ที่มันจะเป็นเหมือนกับงานที่ได้ถูกทำให้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว
at every moment. Sixth, love makes you experience
ข้อที่แปด ความรักจะทำให้ลูกเป็นอิสระจาก
a canopy of protection of the Father's
ความกังวลในทุกๆ ชั่วขณะ
hand of blessings over you.
ข้อที่เก้าความรักนั้นจะทำให้สเตตหรือสภาพ
Seventh, love makes the impossible possible
ของลูกรู้สึก ได้ว่า
so easily
ชัยชนะนั้น
that it is as though
ได้รับ การรับรองในทุกๆการกระทำ
the task has already been
แล้ว
Accomplished.
พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้
Eight, love
ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่
fills you every moment.
และก็เต็มไปด้วยสมบัติของความสุขและคงอยู่อย่างมีความสุขตลอดเวลาโดยการบริจาคความสุข
Love makes your stage feel that victory is guaranteed in every action.
ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่
Acha,
และมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยสมบัติแห่งความสุขและคงอยู่
Bapdada's blessing for us children today is,
อย่างมีความ สุขตลอดเวลาโดยการบริจาค ความ สุข
may you be a great donor
ในยุคบรรจบพบกันบัพดา ดานั้นได้ให้
and become full of the treasure of happiness
สมบัติของความสุขอันใหญ่ยิ่งที่สุดกับลูก
and remain constantly happy
ๆทุกวันทุกวันในอมฤตเวลาให้คิดถึงจุดของความสุข
by donating happiness. I repeat,
และคงความสุขนั้น
may you be a great donor
ตลอดทั้งวัน
and become full of the treasure of happiness
ในขณะที่อยู่ใน ความสุขเช่นนั้น
and remain constantly happy by donating happiness.
ให้บริจาคความสุขนั้นอย่างต่อเนื่องให้กับคนอื่นๆนี่เป็นการบริจาค
At the confluence stage, Bapdada has given you the greatest treasure of happiness.
ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งหมดเพราะในขณะที่ผู้คนในโลก ทั้งหมดนั้น
Every day at Amrit Vela,
มีความสะดวกสบายทั้งหลาย
think of a point of happiness
พวก เขาก็ไม่ได้มีความสุขที่แท้
and maintain that happiness
ที่แท้จริง ความ สุขที่ไม่เสื่อมสลาย
throughout the whole day.
ความ สุข
While staying in such happiness,
ภายใน ลูกลูกมีสมบัติแห่งความสุขนี้
continue to donate happiness to others.
และดังนั้นให้ บริจาคมันอย่างต่อเนื่อง
This is the greatest donation of all.
เรื่อยๆและนี่ก็คือของขวัญที่ยิ่ง ใหญ่ที่สุด
Because while people in the world have all facilities,
ทั้งหมด คติพจน์ในวันนี้
they do not have true, imperishable,
หน้าที่สูงสุดของดวงญาณที่ยิ่งใหญ่ก็คือการยกระดับคนอื่นและจงอยู่
eternal happiness. You have this treasure of happiness,
อย่างมีจิตใจที่ดี และอยู่อย่างให้อภัย
and so continue to donate it. This is the biggest gift.
หน้าที่สูงสุดของดวงญาณที่ยิ่งใหญ่ก็คือการยก ระดับคนอื่น
Today's slogan is,
อยู่อย่างมีจิตใจที่ดี
the supreme duty of
และอยู่อย่างให้อภัย
great souls is to uplift others, to be kind and to be forgiving.
อัจฉะ โอม ชาน ติ
I repeat, the supreme duty of great souls is to uplift others, to be kind and to be forgiving. Acha, Om Shanti.